สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็ อ่า ยามมื้อแลงเนาะ หลังจากช่างเพิ่นเลิกงานแล้วเพิ่นกลับบ้าน แม่อ้อยก็เข้ามาเช็กความเรียบร้อยเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ มื้อนี้แม่อ้อยก็เข้ามาเบิ่ง อันนี้เป็นห้องนอนเล็กจ้ะ เข้ามาเบิ่งเพิ่นฉาบแล้วแล้ว อันนี้ก็เป็นอั่นห้องน้ำเนาะที่ช่างกระเบื้องเพิ่นปูกระเบื้องผนัง เพิ่นก็มาเฮ็ด อ้อยเข้ามาเบิ่งตอนเย็นเย็น หลังจากช่างเพิ่นกลับบ้านแล้วแม่อ้อยก็เข้ามาถ่ายคลิป อันนี้เดินไปห้องน้ำใหญ่ เอิ้นไปห้องนอนใหญ่ หม้องนี้เพิ่นก็นั่นคือกันเนาะ เพิ่นก็ฉาบใหม่คือกัน อันนี้ก็ได้ สกัดออกฉาบใหม่แล้ว เข้ามาอันนี้เป็นห้องแต่งตัวเล็กๆ เป็นตู้เนาะ แม่อ้อยจะเฮ็ดตู้บิวอิน อันนี้มันก็ฉาบหม้องนี้มันบ่ได้ฉาบ เพิ่นก็สกัดทิ้งคือกัน ห้อง อั่น แม่น้อยเป็นเฮ็ดเป็นห้องแต่งตัวเนาะ หม้องหน้าห้องน้ำ เป็นห้องแต่งตัวน้อยๆ พอดีย่างนั่นล่ะ แล้วก็เพิ่นก็ฉาบใหม่ มันบ่ได้ฉาบ อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่ ผนังนี่เพิ่นก็ฉาบแล้วนี่ ก็นั่นอยู่ บ้านแม่อ้อยนี่ได้สกัดออกใหม่เบิด ผนังห้องโถง ผนังห้องนอนน้อย ผนังห้องแต่งตัว แล้วผนังห้องนอนใหญ่ สกัดเฮ็ดใหม่หมด ผนังห้องน้ำก็ได้สกัดทุบทิ้งเลย แล้วก็ก่ออิฐใหม่ แล้วก็ฉาบใหม่คือกันจ้ะ ว่าบ่มีหยังหลายก็คลิปที่แม่อ้อยเช็กตอนช่างเพิ่นกลับบ้านหลังห้าโมงแลงเนาะ ช่างเพิ่นกลับบ้านแม่อ้อยก็เข้ามาถ่ายคลิปก่อนที่แม่อ้อยจะกลับบ้านพัก